Honkai Star Rail วันนี้เราอยู่กับตัวละครธาตุไฟฟ้า 4 ดาว ที่อยู่ใน path ประสานอย่าง Tingyun สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เอง Tingyun เนี่ยนับว่าเป็นตัวละคร support ระดับเทพที่มีความสามารถที่ช่วยในการทำ damage buff damage เพิ่ม damage และรีพลังงานในตัวเดียวกัน ความสามารถคุ้นๆนะฮะขาด heal ไปอย่างเดียวก็เท่านั้น แต่ถึงความสามารถจะดีรอบด้านขนาดนี้ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อเสียเลย แต่จะเรียกว่าข้อเสียมันก็คงจะไม่ถูกนัก น่าจะเรียกว่าข้อจำกัดมากกว่า นั่นก็คือทุก buff ของ Tingyun นั้นสามารถให้ได้ทีละคนนะฮะ นั่นจึงทำให้เวลาเราจะแจก buff เนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกตัวที่เหมาะสมในการแจกนั่นเอง ฟังแบบนี้อาจจะดูแย่นะฮะ แต่จริงๆ ข้อจำกัดนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยก็มักจะเล่น 2 ตัว damage 2 ตัว support อยู่แล้ว หรือบางทีมเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็น 1 ตัว damage 3 ตัว support เลยก็มี ซึ่งถามว่า Tingyun เนี่ยเล่นทีมแบบไหนดี ส่วนตัวเรามองว่าเล่นทีม 1 ตัว damage 3 ตัว support จะดีที่สุด เพราะจริงๆ แล้ว Tingyun นั้นก็เป็นตัว support ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้ Tingyun นั้นสามารถควบได้ทั้งตำแหน่งตัว support และตัวทำ damage ในตัวเดียวกันเลย ซึ่งการที่เล่น Tingyun ในทีม 1 ตัว damage 3 ตัว support นั้น damage โดยรวมเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างจาก 2 ตัว damage 2 ตัว support เลยนั่นเอง พูดมาขนาดนี้แล้ว Tingyun เนี่ยมันปั้นยังไงและเล่นยังไงดีสำหรับการ build ตัวละคร Tingyun นะฮะเรามาเริ่มที่ Light Cone กันเลยดีกว่าสำหรับ Light Cone ที่ดีที่สุดก็จะเป็น Light Cone 5 ดาวอย่าง Battle is not over หรือ Light Cone ประจำตัวของโบรเนียนั่นเอง อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Light Cone ที่โกงที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ มีความสามารถในการช่วยฟื้นฟูพลังงาน buff damage และรีเกจ skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย ที่ดีรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น Light Cone 4 ดาวอย่าง Craft the Moon Whip the Cloud เป็น Light Cone ที่ได้จาก Battle Pass นั่นเอง มีความสามารถในการสุ่ม buff 3 buff ให้เพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือ เพิ่ม damage เพิ่ม cri damage และฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเอง และสำหรับสายฟรีที่ดีเหมือนกันก็จะเป็น Light Cone 4 ดาวอย่าง Past and Future Light Cone อันนี้เนี่ยสามารถแลกได้จากร้าน Forgotten Hall นั่นเอง Light Cone อันนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็สามารถใส่พวกนี้แทนไปก่อนก็ได้เช่นกัน ได้ Light Cone กันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ relic กันบ้างสำหรับ relic ที่ดีที่สุดเลยนะก็จะเป็นทางฝั่งของ Musketeer of Wild West อันนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดและหาง่ายที่สุดเลยก็ว่าได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะใส่เป็นทางฝั่งของ Band of Sizzling Thunder อันนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะฮะ และสำหรับ relic จาก Simulated Universe นะฮะ แนะนำเป็นทางฝั่งของ Space Sealing Station หรือถ้าใครอยากเพิ่ม cri เนี่ยก็สามารถใส่เป็นเซต Inner ก็ได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของออฟหลักกันบ้างสำหรับออฟหลักเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้ 2 สายนะฮะ นั่นก็คือสาย buff damage ล้วนและสายช่วยทำ damage สำหรับสาย buff damage ล้วนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากใส่เป็น Attack ให้หมดเลย เพราะ skill ของ Tingyun เนี่ยสามารถ buff damage ให้เพื่อนจากพลังโจมตีของตัวเองได้นั่นเอง และสำหรับสายช่วยทำ damage สายช่วยทำ damage เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะฮะแค่เปลี่ยนทางฝั่งของตัวเป็น cri rate cri damage และเท้าเนี่ยเป็นทางฝั่งของความเร็วนั่นเอง และสำหรับทั้งสองสายเนี่ยเราจะใส่ลูกแก้วเป็นพลังโจมตีนะจะไม่ใส่เป็นโบนัสธาตุแล้วก็เพิ่มเติมนะสำหรับใครที่เล่นสาย nuke หรือสาย burst แรงๆ อย่างเล่นทีมฮิเมโกะเนี่ยก็สามารถใส่เชือกเป็นทางฝั่งของรีพลังงานก็ได้เช่นกัน ได้ light cone และ relic กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูทีมกันบ้างสำหรับ Tingyun เนี่ยแน่นอนฮะมันเป็น support เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันใส่ได้เกือบทุกทีมเลย แต่หลักๆที่คนไม่รู้เนี่ยคือเรื่องการเล่น Tingyun เพราะนอกจากที่ Tingyun จะ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วเนี่ย Tingyun สามารถนำ damage ของคนคนนั้นเนี่ยมาเป็น damage ของตัวเองได้อีกด้วย อีกทั้งเมื่อปลดล็อกพรสวรรค์แล้วเนี่ย Tingyun ก็ยังมีการเพิ่ม damage การโจมตีธรรมดาที่สูงมากๆ ซึ่งวิธีเล่นนั้นก็ไม่ยากเลยนะฮะ นั่นก็คือเราจะทำการ buff ให้เพื่อนร่วมทีม 1 คน จากนั้นเนี่ยเราก็ตีธรรมดาจนกว่า buff ของเพื่อนร่วมทีมจะหมด ซึ่งจะอยู่ได้ 3 turn เราสามารถดูจากหลอดเกจด้านล่างของ Tingyun ได้เลยนะฮะ และในส่วนของ ulti เนี่ยนอกจากที่จะ buff damage ได้แล้วยังสามารถรีพลังงานให้เพื่อนได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางที่ดีเราควรใช้ ulti ของ Tingyun ตอนที่เพื่อนของเราเนี่ยมีรีพลังงานประมาณครึ่งหลอดนะ เพราะว่าหลังจากที่ใช้ ulti ของ Tingyun แล้วเนี่ยเพื่อนของเราก็จะ ulti เต็มพอดีนั่นเอง จริงๆก็ใช้ตอนที่พลังงานของเพื่อนเราเต็มหลอดก็ได้นะ แต่เราจะเสียการรีพลังงานไปนะฮะ ก็จะได้แค่ buff damage เท่านั้น แต่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละคร Tingyun ตัวละครที่มองว่าเก่งมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเกมหรือ late game และในอนาคตเนี่ยก็น่าจะได้ใช้กันยาวๆเลย และสำหรับคลิปหน้านะฮะก็จะเป็นตัวละคร support อีกตัวหนึ่งที่เก่งพอๆกันเลย เอาเป็นว่าก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปละเจอกันที่คลิปหน้า แล้วเจอกัน
あら？